อิสยาห์บทที่ 5 บทเพลงสวนองุ่นพันเลว ขอให้ข้าพเจ้าร้องเพลงเพื่อสหายรักของข้าพเจ้า เป็นเพลงของสหายรักของข้าพเจ้า เกี่ยวกับสวนองุ่นของท่าน สหายรักของข้าพเจ้ามีสวนองุ่นแปลงหนึ่ง อยู่บนเนินเขาอันอุดมยิ่ง ท่านขุดแล้วเก็บก้อนหินออกหมด แล้วปลูกเถาองุ่นอย่างดีไว้ ท่านสร้างหอคอยเฝ้าอยู่ท่ามกลาง และสกัดบ่อย่ำองุ่นไว้ในสวนนั้นด้วย ท่านคาดหวังว่ามันจะเกิดผลองุ่นหวาน แต่มันกลับเกิดผลเปรี้ยว บัดนี้ชาวเยรูซาเล็มและคนยูดาห์เอ๋ย จงตัดสินระหว่างเรากับสวนองุ่นของเรา มีอะไรที่จะทำได้อีก เพื่อสวนองุ่นของเรา ซึ่งเรายังไม่ได้ทำให้ เมื่อเราคาดหวังว่ามันจะเกิดผลองุ่นหวาน ทำไมมันจึงเกิดผลเปรี้ยว บัดนี้เราจะบอกเจ้าทั้งหลายว่า เราจะทำอะไรกับสวนองุ่นของเรา เราจะรื้อรั้วกั้นของมันออก แล้วมันก็จะถูกทำลาย เราจะพังกำแพงของมันลง แล้วมันก็จะถูกเหยียบย่ำ เราจะทำให้มันเป็นที่ร้าง จะไม่มีใครลิดแขนงหรือพรวนดิน หนามย่อยหนามใหญ่ก็จะงอกขึ้น และเราจะบัญชาเมฆไม่ให้โปรยฝนรดมัน เพราะว่าสวนองุ่นของพระยาเวห์จอมทัพ คือวงวานอิสราเอลและคนยูดาห์ เป็นต้นไม้ที่พระองค์ทรงชื่นชอบ และพระองค์ทรงคาดหวังความยุติธรรม แต่ดูสิ มีการนองเลือด ทรงคาดหวังความชอบธรรม แต่ดูสิ มีเสียงร้องให้ช่วย ประณามความอยุติธรรมในสังคม วิบัติแก่พวกที่เสริมบ้านด้วยบ้าน และเพิ่มนาด้วยนา จนไม่มีเหลือให้คนอื่นอีกแล้ว และพวกเจ้าอยู่เพียงลำพังในแผ่นดินนั้น พระยาเวห์จอมทัพทรงกล่าวกับข้าพเจ้า แน่ทีเดียว บ้านหลายหลังจะต้องร้างเปล่า บ้านใหญ่และบ้านงามจะไม่มีคนอาศัย เพราะว่าสวนองุ่น 25 ไร่ จะได้น้ำองุ่นเพียง 8 ลิตร และเมล็ดพืช 180 ลิตร จะให้ผลผลิตเพียง 18 ลิตร วิบัติแก่พวกที่ลุกขึ้นแต่เช้ามืด เพื่อวิ่งหาเมรัย และพวกที่อยู่จนดึกดื่น แล้วเหล้าองุ่นทำให้เขาเมาหยำเป งานเลี้ยงของเขามีพิณเขาคู่และพิณใหญ่ รำมนา ขลุ่ยและเหล้าองุ่น แต่พวกเขาไม่ได้สนใจพระราชกิจของพระยาเวห์หรือพิจารณาพระหัตถกิจของพระองค์ เพราะฉะนั้นชนชาติของเราจึงตกเป็นเชลย เพราะขาดความรู้ คนสูงศักดิ์ของเขาเป็นคนหิวโหย และมวลชนของเขาก็แห้งผากเพราะความกระหาย เพราะฉะนั้นแดนคนตายก็ขยายคอของมันออก และอาปากกว้างอย่างไม่จำกัด และพวกเจ้านายของเยรูซาเล็ม และมวลชนของเมืองนั้นก็ลงไป พร้อมทั้งเสียงอึกทึกและความรื่นเริงที่อยู่ในนั้น มนุษย์ก็ถูกลดต่ำลง และคนก็ต่ำต้อยลง และในตาของผู้พยองก็ต่ำต้อยลง แต่พระยาเวห์จอมทัพจะได้รับการเทิดทูนไว้โดยความยุติธรรม และพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ทรงสำแดงความบริสุทธิ์โดยความชอบธรรม แล้วลูกแกะจะหากินเหมือนเป็นลานหญ้าของพวกมัน คนต่างด้าวจะหากินอยู่ในที่ปรักหักพังของคนร่ำรวย วิบัติแก่พวกที่ลากความผิดด้วยสายเชือกของความเท็จ และลากความบาปเหมือนกับใช้เชือกโยงเกวียน คือพวกที่กล่าวว่าให้พระองค์รีบเร่งให้พระองค์เร่งงานของพระองค์เพื่อเราจะได้เห็นให้แผนงานขององค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลสำเร็จโดยเร็วเพื่อเราจะได้รู้ วิบัติแก่พวกที่เรียกความชั่วว่าความดีและเรียกความดีว่าความชั่ว พวกที่ถือว่าความมืดคือความสว่างและความสว่างคือความมืด พวกที่ถือว่าความขมคือความหวานและความหวานคือความขมวิบัติแก่พวกคนที่ฉลาดในสายตาของตัวเองและเฉียบแหลมในสายตาของตน วิบัติแก่พวกที่เป็นวีรบุรุษในการดื่มเหล้าองุ่น และเป็นคนแกล้วกล้าในการผสมเมรัย พวกที่ตัดสินคนชั่วให้พ้นผิดเพราะสินบน และเอาความเป็นธรรมไปจากผู้ชอบธรรม ดังนั้นเปลวไฟเผาผลาญตอข้าวเช่นไร และหญ้าแห้งยุบลงในเปลวเพลิงเช่นไร รากของพวกเขาก็จะเป็นเหมือนความเปื่อยเน่าและความเบ่งบานของเขาจะฟุ้งกระจายไปเหมือนผงคลีเช่นนั้นเพราะเขาทั้งหลายได้ละทิ้งธรรมบัญญัติของพระยาเวห์จอมทัพ และดูหมิ่นพระวจนะขององค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเหตุฉะนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จึงพุ่งขึ้นต่อชนชาติของพระองค์ และพระองค์เหยียดพระหัตถ์พระองค์ออกต่อต้านเขาและโจมตีเขา แล้วภูเขาทั้งหลายก็สั่นสะเทือน และซากศพของพวกเขาก็เหมือนกองขยะอยู่กลางถนนถึงกระนั้นพระพิโรธของพระองค์ก็ไม่ส่างซาและพระหัตถ์ของพระองค์ก็ยังเหยียดออกอยู่พระองค์จะทรงให้สัญญาณแก่ประชาชาติที่อยู่ไกล แล้วผิวพระโอษฐ์เรียกเขามาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลกและนี่แน่เขาจะมาอย่างเร็วและรีบเร่งไม่มีใครในพวกเขาอ่อนเปลี้ยและไม่มีใครสะดุดล้ม ไม่มีใครง่วงเหงาหรือนอนหลับไม่มีสายคาดเอวสักเส้นหลุดอยู่ไม่มีสายรัดรองเท้าสักเส้นขาดไป ลูกธนูทั้งหมดของเขาล้วนแหลมคม คันธนูทั้งสิ้นของเขาก็โก่งไว้กีบม้าทั้งหลายของเขาเหมือนหินเหล็กไฟและล้อรถของเขาเหมือนพายุหมุนเสียงคำรามของเขาเหมือนสิงโตเขาคำรามดังสิงโตหนุ่มทั้งหลายเขาคำรนขณะตะครุบเหยื่อแล้วเขาขนไปโดยไม่มีใครช่วยกู้ได้ ในวันนั้นเขาจะคำรนเหนือเหยื่อนั้น เหมือนดังเสียงคะนองของทะเล และถ้าใครมองไปยังแผ่นดินดูสิ มีแต่ความมืดและความทุกข์ใจแม้ความสว่างก็ถูกเมฆบดบังเสีย อิสยาห์บทที่ 6 นิมิตที่พระเจ้าทรงปรากฏในพระวิหาร ในปีที่กษัตริย์อุสซียาสิ้นพระชนม์ ข้าพเจ้าเห็นองค์เจ้านายประทับบนพระที่นั่งอันสูงส่งและรับการเทิดทูน และชายฉลองพระองค์ของพระองค์เต็มพระวิหาร เหนือพระองค์มีพวกเสราฟิมยืนอยู่แต่ละตนมีปีก6ปีกใช้2ปีกปิดหน้าใช้2ปีกปิดเท้าและใช้2ปีกบินไป ต่างก็ร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระยาเวห์จอมทัพแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ แล้วฐานของธรณีประตูทั้งหลายก็สั่นไหว เนื่องด้วยเสียงของผู้ร้องและพระนิเวศก็เต็มด้วยควัน และข้าพเจ้ากล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาด และข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาดแต่ดวงตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระยาเวห์จอมทัพแล้วองค์หนึ่งในพวกเสราฟิมบินมาหาข้าพเจ้าในมือมีถ่านเพลิงซึ่งท่านเอาคีมคีบมาจากแท่นบูชาและท่านแตะต้องปากของข้าพเจ้าพูดว่านี่แน่ สิ่งนี้ได้แตะต้องริมฝีปากของเจ้าแล้วความผิดของเจ้าก็ถูกขจัดบาปของเจ้าก็ได้รับการลบล้างและข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงขององค์เจ้านายตรัสว่าเราจะใช้ผู้ใดไปและผู้ใดจะไปแทนพวกเรา แล้วข้าพเจ้าทูลว่าข้าพระองค์อยู่นี่ขอทรงใช้ข้าพระองค์เถิดและพระองค์ตรัสว่าไปเถอะและกล่าวแก่ชนชาตินี้ว่า ฟังแล้วฟังอีกแต่อย่าเข้าใจ ดูแล้วดูอีกแต่อย่ามองเห็นจงทำให้ใจของชนชาตินี้มืดทึบ และทำให้หูของเขาตึงและทำให้ตาของเขาบอด มิฉะนั้นเขาจะเห็นด้วยตาของเขาได้ยินด้วยหูของเขาและเข้าใจด้วยใจของเขาแล้วหันกลับมาและได้รับการรักษาให้หาย แล้วข้าพเจ้าว่าข้าแต่องค์เจ้านายนานเท่าไหร่และพระองค์ตรัสว่าจนกว่าเมืองทั้งหลายถูกทิ้งร้างไม่มีผู้อยู่อาศัยและบ้านเรือนไม่มีคนแผ่นดินก็ร้างเปล่าอย่างสิ้นเชิง และพระยาเวห์ทรงกวาดคนออกไปไกล และที่ที่ถูกทิ้งร้างท่ามกลางแผ่นดินนั้นมีมากมาย และแม้ว่ายังมีเหลืออยู่ในที่นั้นสัก1 ใน 10ก็จะต้องถูกไฟเผาอีกเหมือนต้นสนหรือต้นโอ๊กซึ่งเหลืออยู่แต่ตอเมื่อถูกโค่นตอของมันคือเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์ อิสยาห์บทที่ 7 อิสยาห์ให้ความมั่นใจต่อกษัตริย์อาหัส ในรัชกาลของอาหัสพระราชโอรสของโยธามพระราชโอรสของอุสซียา กษัตริย์แห่งยูดาห์เรซินกษัตริย์แห่งซีเรียและเปคาพระราชโอรสของเรมาลียากษัตริย์แห่งอิสราเอลขึ้นมายังเยรูซาเล็มเพื่อทำสงครามกับเมืองนั้นแต่ไม่อาจรบชนะเมืองนั้นเมื่อเขาไปรายงานต่อราชวงศ์ของดาวิดว่าซีเรียมาตั้งค่ายอยู่ในเขตเอฟราอิมแล้วพระทัยของพระองค์และใจของประชาชนของพระองค์ก็สั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นขณะต้องแรงลม และพระยาเวห์ตรัสกับอิสยาห์ว่า จงออกไปพบอาหัสทั้งตัวเจ้าและเชอารยาชูบบุตรชายของเจ้าณปลายท่อส่งน้ำของสระบนตรงถนนลานซักฟอกและจงกล่าวกับเขาว่าจงระวังจงสงบและอย่ากลัวอย่าให้ใจของเจ้าขลาดกลัว เนื่องจากเศษดุ้นฟืนจวนหม้อสองชิ้นนี้เพราะความกริ้วรุนแรงของเรซินซีเรียและบุตรของเรมาริยาเพราะว่าซีเรียและเอฟราอิมรวมทั้งบุตรของเรมาริยาได้วางแผนชั่วร้ายต่อเจ้ากล่าวว่าให้เราทั้งหลายขึ้นไปต่อสู้กับยูดาห์และทำให้มันหวาดกลัวแล้วให้เราทะลวงเมืองของเขาเพื่อพวกเราเองและตั้งบุตรของทาเบเอลให้เป็นกษัตริย์ในเมืองนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่ามันจะไม่เป็นเช่นนั้นและมันจะไม่เกิดขึ้นเพราะเศียรของซีเรียคือดามัสกัสและเศียรของดามัสกัสคือเรซินเอฟราอิมจะแตกเป็นชิ้นๆจนไม่เป็นชนชาติภายใน65ปีและเศียรของเอฟราอิมคือสมาเรียและเศียรของสมาเรียคือบุตรของเรมาลียาถ้าเจ้าไม่เชื่อมั่นเจ้าก็ไม่อาจตั้งมั่น อิสยาห์ให้หมายสำคัญแก่อาหัสเกี่ยวกับอิมมานูเอล พระยาเวห์ตรัสกับอาหัสอีกว่าจงขอหมายสำคัญจากพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไม่ว่าจะให้ลึกถึงแดนคนตายหรือสูงเทียมฟ้าก็ได้แต่อาหัสตอบว่าเราจะไม่ทูลขอและเราจะไม่ลองพระยาเวห์ดูและอิสยาห์กล่าวว่าข้าแต่ราชวงศ์ของดาวิดขอทรงฟังการทำให้มนุษย์อ่อนใจนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับพวกท่านหรือและฝ่าพระบาทยังให้พระเจ้าของข้าพระบาทอ่อนพระทัยด้วยหรือเพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เองนี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอล เขาจะรับประทานนมข้นและน้ำผึ้งในเวลาที่เขารู้จักปฏิเสธความชั่วและเลือกความดีเพราะก่อนที่เด็กนั้นจะรู้จักปฏิเสธความชั่วและเลือกความดีแผ่นดินของกษัตริย์ทั้งสององค์ซึ่งฝ่าพระบาทหวาดกลัวนั้นจะร้างเปล่าไป พระยาเวห์จะทรงนำวันเวลานั้นมาเหนือฝ่าพระบาทเหนือชนชาติของฝ่าพระบาทและเหนือเชื้อสายพระราชบิดาของฝ่าพระบาทเป็นวันเวลาอย่างที่ไม่เคยปรากฏตั้งแต่สมัยเอฟราอิมแยกจากยูดาห์คือวันเวลาของพระราชาของอัสซีเรียในวันเวลานั้นพระยาเวห์จะทรงผิวพระโอษฐ์เรียกเหลือบซึ่งอยู่ทางต้นน้ำของแม่น้ำแห่งอียิปต์และเรียกผึ้งซึ่งอยู่ในแผ่นดินอัสซีเรียแล้วพวกมันจะมากันหมดและเกาะอยู่ตามห้วยชันในซอกหินและบนต้นหนามขี้แรดทั้งหมดและบนลานหญ้าทั้งสิ้น ในวันนั้นองค์เจ้านายจะทรงใช้มีดโกนซึ่งเช่ามาจากดินแดนอีกฟากของแม่น้ำยูเฟรติสคือพระราชาของอัสซีเรียในการโกนศีรษะ ขนในที่ลับและจะทิ้งหนวดเคราออกไปด้วย ในวันนั้นชายคนหนึ่งจะเลี้ยงแม่โคสาวไว้ตัวหนึ่งและแกะ2ตัว และเพราะมันให้นมมากมาย เขาจะรับประทานนมข้นเพราะว่าทุกคนที่เหลืออยู่ในแผ่นดินจะรับประทานนมข้นและน้ำผึ้ง ในวันนั้นทุกแห่งที่เคยมีเถาองุ่น 1,000 เถาซึ่งมีค่าเป็นเงิน 1,000 เชเคล จะกลายเป็นต้นหนามย่อยและหนามใหญ่ ผู้คนจะไปที่นั่นพร้อมกับคันธนูและลูกธนูเพราะว่าทั้งแผ่นดินจะมีแต่หนามย่อยและหนามใหญ่ส่วนเนินเขาทุกแห่งที่เคยถูกขุดด้วยจอบเจ้าจะไม่ไปที่นั่นเพราะกลัวหนามย่อยและหนามใหญ่ แต่เนินเขาเหล่านั้นจะกลายเป็นที่ซึ่งเขาปล่อยฝูงโคเดินเล่นและที่ซึ่งให้ฝูงแกะเหยียบย่ำ อิสยาห์บทที่ 8 บุตรอิสยาห์เป็นหมายสำคัญถึงการรุกรานของอัสซีเรีย แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงเอากระดานแผ่นใหญ่มาแผ่นหนึ่งและจงเขียนลงบนนั้นด้วยอักษรง่ายๆว่ามาเฮชาลาดฮัชบัส และข้าพเจ้าได้พยานที่น่าเชื่อถือคืออูริยาปุโรหิตและเสคาริยาบุตรของเยเบเรคียาเพื่อเป็นพยานให้ข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าเข้าไปหาผู้เผยพระวจนะหญิงนางก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าจงเรียกชื่อบุตรนั้นว่ามาเฮชาลาดฮัชบัส เพราะก่อนที่เด็กนั้นจะรู้จักเรียกพ่อแม่ได้ทรัพย์สมบัติของดามัสกัสและของที่ริบได้จากสมาเรียจะถูกขนเอาไปเฉพาะพระพักตร์พระราชาของอัสซีเรียแล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่าเพราะว่าชนชาตินี้ได้ปฏิเสธน้ำแห่งชิโลอาที่ไหลเอื่อยๆและยินดีเกี่ยวกับเรซินและบุตรของเลมาลียาเพราะฉะนั้น ดูสิ องค์เจ้านายจะทรงนำน้ำแห่งแม่น้ำยูเฟรติสที่มีกำลังและมีมากมาย คือพระราชาของอัสซีเรียและศักดิ์ศรีทั้งหมดของพระองค์มาสู้กับพวกเขาน้ำนั้นจะไหลล้นลำคลองทุกสายของมันและท่วมฝั่งทั้งหมดของมัน และจะกวาดต่อเข้าไปในยูดาห์มันจะท่วมท้นและไหลผ่านไปจนถึงลำคอและปีกที่แผ่ออกของมันจะปกคลุมความกว้างของแผ่นดินของท่านนะท่านอิมมานูเอล ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงรู้และจงหวาดกลัวทุกดินแดนที่ห่างไกลเอ๋ยจงเงี่ยหูฟังจงคาดเอวของพวกเจ้าไว้และจงหวาดกลัวจงคาดเอวของพวกเจ้าไว้และจงหวาดกลัวจงวางแผนร่วมกันแต่ก็จะล้มเหลวจงหารือกันแต่จะยืนหยัดอยู่ไม่ได้เพราะพระเจ้าสถิตกับเราเพราะว่าพระยาเวห์ตรัสเช่นนี้กับข้าพเจ้าด้วยพระหัตถ์อันทรงพลังและทรงเตือนข้าพเจ้าไม่ให้ดำเนินในทางของชนชาตินี้โดยตรัสว่าพวกเจ้าอย่าเรียกว่าการร่วมคิดกบฏในทุกสิ่งที่ชนชาตินี้เรียกว่าการร่วมคิดกบฏ และพวกเจ้าอย่ากลัวในสิ่งที่เขาทั้งหลายกลัวและอย่าหวาดหวั่น แต่พระยาเวห์จอมทัพนั่นแหละที่พวกท่านต้องถือว่าศักดิ์สิทธิ์พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ท่านต้องกลัวและทรงเป็นผู้ที่ท่านต้องหวาดหวั่นแล้วพระองค์จะเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์แต่ก็จะเป็นหินสะดุดและเป็นศิลาที่ทำให้เชื้อสายทั้งสองของอิสราเอลหกล้มทั้งเป็นกับดักและบ่วงแร้วสำหรับชาวเยรูซาเล็มและคนจำนวนมากจะหกล้มเพราะหินนั้น จะล้มขมำและแตกหัก พวกเขาจะติดบ่วงและถูกจับไป จงเก็บคำพยานไว้ และจงผนึกตราธรรมบัญญัติไว้ในพวกสาวกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์ผู้ซ่อนพระพักตร์ของพระองค์จากเชื้อสายของยาโคบ และข้าพเจ้าจะมุ่งหวังในพระองค์ ดูสิ ข้าพเจ้าและบุตรซึ่งพระยาเวห์ประทานแก่ข้าพเจ้านั้นเป็นหมายสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ในอิสราเอลที่มาจากพระยาเวห์จอมทัพผู้ประทับบนภูเขาซีโยน และเมื่อเขาทั้งหลายกล่าวกับพวกท่านว่าจงปรึกษากับคนทรงหรือพ่อมดแม่มดผู้ร้องเสียงจอกแจ๊กและเสียงพึมพำ ไม่ควรหรือที่ประชาชนจะปรึกษาพระเจ้าของเขาควรหรือที่เขาจะไปปรึกษาคนตายเพื่อคนเป็น ไปดูธรรมบัญญัติและถ้อยคำพยาน แน่ทีเดียวคนที่ไม่พูดเช่นข้าพเจ้าก็จะเป็นคนที่ไม่มีรุ่งอรุณเลย พวกเขาจะผ่านแผ่นดินไปด้วยความทุกข์ลำบากและด้วยความหิวเมื่อเขาหิวเขาจะเกรี้ยวกราดและแช่งด่าพระราชาของเขาและพระเจ้าของเขาเมื่อแหงนหน้าขึ้นข้างบนและเมื่อมองดูบนแผ่นดินโลกดูสิมีแต่ความทุกข์ใจและความมืดมนความเศร้าของความระทม และเขาจะถูกผลักไสเข้าไปในความมืดทึบ